จากที่ดูเขาเล่นเนี่ยเขาเล่นหลังสาม
อืม
อืม
เขาเล่นหลังสามแล้วฟุตบอลรวดเร็ว
แล้วเขายึดมั่นยึดมั่นในในในระบบ
ใช่แล้วเขาไม่เคยเปลี่ยนนะเขาเล่นระบบนี้มาตลอดแล้ว
ตั้งแต่บราก้านู่นตั้งแต่คาซาเปีย
มี รู้สึกจะมีเกมเกมล่าสุดที่เล่นในแชมเปี้ยนส์ลีกเจอกับสตวมกราสหรือไงเนี่ยเป็น
อืม
อืม
หลังสี่แต่ว่าเป็นหลังสี่แต่เวลาเซตเกมก็เป็นหลังสาม
อืมอ้าวเหรอ
อืม
อ๋อ
คือเหมือนแบบเล่นหลังสี่แล้วหลังอ่ะยืดหยุ่นยืดหยุ่นในเกมแต่ว่าแผนแท็กติกหลักของเขาคือสามสี่สาม
มันยืดหยุ่นมันยืดหยุ่นมันยืดหยุ่น
อ่าอ่า
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยระบบเนี้ยวิงแบ็กต้องเนียบ
อืม
อืม
ถ้าเราสังเกตดีๆคอนเต้ตอนที่ทำเชลซี
อืมใช่
วิกเตอร์โมเสสตอนนั้นใช่ไหมอ่าอีกฝั่งใครไม่รู้จำไม่ได้นั่นแหละก็เนียบเลย
ใช่ถูกต้อง อ่าอ่า ได้แชมป์แล้วอลอนโซ่ป่ะไม่แน่ใจ
อ่าใช่ใช่มาร์กอสอลอนโซใช่ไหมอ่า
ไม่ไม่แน่ใจนะ
ใช่ใช่ใช่
ยุคนั้นอะใช่ไหม
อ่า
ใช่ใช่
นั่นอะ
มาร์กอสลอนโซ
คือเพราะนั้นอะถ้าเล่นระบบสามสี่สามวิงแบ็กต้องเนียบแล้วดูวิงแบ็กยูไนเต็ดดิ
แล้ว
ที่มีอยู่
ไม่ไม่เขาอาจจะใช้ปีกก็ได้คือ
อืมก็ไม่แน่อาจจะถอนปีกมามาเล่น
คือของสปอร์ติ้งเนี่ยฝั่งหนึ่งเนี่ยเป็นเป็นกองหลังอาชีพอนูโนซานโตสหรืออะไรเนี่ยแต่ซานโตสเขาเล่นได้ทั้งด้านบนก็ได้
อ่า โนซันโตส เล่นในทั้งแถบ
ฝั่งขวานี่เขาเอากองหน้ามาเล่น
อ่า
เออก็ กองหน้ากึ่งปีกอะมาเล่นเพราะนั้น
ใช่ใช่ อ่าอ่า
มัน
ก็อาจจะ
จริงๆมันมีอีกวิธีนะไอ้สามสี่สามอ่ะ
จ้าพี่จอม
คือถ้าถ้าถ้าเราย้อนไปตอนอาจากอัมสเตอร์ดัมอ่ะ
อืม
เป็นสามสี่สามแบบไม่มีวิงแบ็กเป็น diamond ตรง
อืม
อ่าอ่าโอเค
กลางสี่ตัวเนี่ยเป็น diamond
ใช่ใช่ใช่
เพียงแต่ว่าสามตัวเขาจะมีเหมือนกึ่งแบ็กกึ่งเซนเตอร์อ่ะ
ใช่ใช่
สองข้างเพราะว่า
อืม
แล้วยืดแล้วยืดไปเล่น
ตอนนั้นอ่ะไลซิเกอร์ ไลซิเกอร์ใช่ไหม
อ๋อ
อืม
หมายถึงยุคนั้นเลยใช่ไหมพี่เออ
มีแดนนี่ อ่าแดนนี่บลิน
ยุคปีเก้า
แดนนี่บ
แล้วก็
ห้า
ลินอ่าอ่าอ่า
มีแฟรงค์เดอบัวซึ่งไอ้แฟรงค์เดอบัวกับไอ้ไลซิเกอร์มันเล่นแบ็กได้ไง
อ่า ใช
อ่าอ่า
่
มันก็ยังสามารถปรับปรุงเปลี่ยนแปลงได้ก็อาจจะต้องดู
อ่า อ่าเป็นสามสี่สามอืม
แล้ว
อ่า
ไดมอนด์
ตรงแต่ตรงกลางเขาเก่งนะพี่จอมแฟรงค์ไลการ์ดเนี่ย
อ่าใช่ตรงกลางมัน
ดาวิดใช่ป่ะ
กลางเป็นไลการ์ด
ดาวิด
ดาวิดเซ
อ่า
ดาวิดเซ
ดอฟ
ลาวิด
ดอฟ
อืมดาวิดเซดอฟ
อ่าเซดอฟลิทมา
อืม
แล้วหน้าไอตัวเอ่อหน้าต่ำก็ไอลิมาเน่นเพย์เม
เน่น อืม อืม
อ่าข้าง
เกอร์
ลิทลิทมาเน่น
บนมีฟีดี้จอร์จแพทริกไคเวิร์ด
ไคเวิร์ดอืม
อืม
โอ้ยชุดนั้นสุดยอด
นั่นแหละ อืม
ใช่ใช่กิกกี้มูซัมป้า
แล้วก็ถ้าเห็นท่าท่าไม่ดีฟานกาวก็เปลี่ยนตัวเองลงมาเล่นอีก
ไม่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 เป็นโค้ชอย่างเดียวพอละ
ไม่มีอ่ะโอเค อ่าอ่าโอเคโอเค
เออ
อ่าแล้วเอาตะ
ใช่ไหมเพราะเพราะถ้าถ้าถ้าเอา diamond อ่ะไอ้บรูโน่มีที่ลงโดยที่ไม่ไม่ต้อง
ตรงนั้นเลย
อ่าใช่
ขยับอ่ะ
อ่า
ใช่ใช่ใช่
อ่าอ่า
นึกออกไหม
ก็เดี๋ยวรอดูแล้วกันเขาเขาต้องปรับเข้ากับอ่าขุมกำลังที่มีด้วยนะ
อืม
เออแล้วก็ก็ต้องดูว่าเขาจะใช้สูตรไหน
อืม แต่เชื่อว่าเขาทำกันบ้านมาแล้วล่ะเชื่อเขาว่าเขาต้องดูแล้วก็ประเมินมาแล้วล่ะว่าว่าว่าจะปรับยังไงให้มันเป็นสามสี่สามแบบที่เขาต้องการ
อื ม อืมเขาทำกันบ้านทุกคืนเลยเหรอ
ก็ลองไปก่อน แม่
ก็เห็นเขาบอกว่าก่อนรับงานยูไนเต็ดสามวันเขาก็ทำกันบ้านทุกคืนนะ
อื
ทำกันบ้านทุกคืนเลย
ใช่
ม